ฮึดสู้ไม่ทนต่อการทุจริต อยากช่วยเหลือคนจน คนพิการ คนเร่ร่อน ทุกคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือ ในความคิดของหนูนะคะ การที่เราซื่อสัตย์ก็คือการที่เราไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวม การที่เราให้มากกว่าได้รับ แล้วก็เป็นการที่เราซื่อตรงต่อใจตัวเอง เป็นการที่เราสร้างคุณธรรมในใจตัวเอง มองว่าอะไรผิดอะไรถูก แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ผิด รู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ยังมองการทุจริตเป็นเรื่องเคยชินไปแล้วค่ะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้ว ทั้งที่การทุจริตมันร้ายแรงมาก การทุจริตเนี่ยมันเปรียบเสมือนโรคโรคหนึ่งที่ร้ายแรงมากเลย ถ้ารักษาไม่หายก็คือตาย แต่ว่า ก็มียาที่รักษาได้ ยาตัวนี้ก็จะเปรียบเสมือนหนูเปรียบเสมือนจิตสำนึกของตัวเราเอง ถ้าเรายังมีจิตสำนึกที่ดีอยู่ ยังไงเราก็รักษาหาย คนที่คิดจะทำการทุจริต ถ้ายังมีจิตสำนึกอยู่ ยังไงก็กลับตัวทัน